ซื้อรถยังต้องมีค่าน้ำมันค่าประกันต่างๆ แต่เวลาทำธุรกิจผลิตสินค้าทำไมไม่มีงบการตลาดเตรียมเอาไว้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับที่ผมเองนะครับในฐานะที่หนึ่งนะเราทำธุรกิจเองนะครับสองนะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการนะครับในกลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วก็ในหน่วยงานต่างๆพอสมควรเลยทีเดียวนะครับปัญหาใหญ่ของพวกเราก็คือว่าเรามักจะเป็นนักผลิตแต่ไม่ได้เป็นนักการตลาดนะครับเรามีสินค้าเรามีนวัตกรรมเรามีของที่อยู่ในชุมชนอะไรของเราก็แล้วแต่เราอยากทำเราผลิตขึ้นมาครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนนำสินค้าของเราเนี่ยไปให้กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเห็นได้นะครับมันเหมือนรถอะเวลาเราซื้อรถอะผมผมก็มักจะเปรียบเทียบเปรียบเปรยอย่างเงี้ยนะครับคือเราเราซื้อรถอะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนะครับหรือรถ อี วี ปัจจุบันนะครับรถ อี วี คุณก็ต้องใช้ไฟถูกไหมรถยนต์คุณก็ต้องใช้น้ำมันถ้าคุณไม่มีการเติมน้ำมันถามว่ารถมันจะไปได้ไหมมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันครับสินค้าและบริการของเราเนี่ยเราผลิตออกมาแล้วอ่ะแล้วเราไม่มีงบประมาณทางด้านการตลาดเพื่อที่จะนำสินค้าของเราเนาะขับเคลื่อนสินค้าของเราเนี่ยไปให้กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าของเราเห็นเออนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับมันก็มีหลากหลายช่องทางที่ลูกค้าของเราอยู่สินค้าเราอยู่เนี่ยแล้วกลุ่มเป้าหมายเราอยู่เนี่ยเขาอยู่คนละกลุ่มเขาอยู่คนละที่เขาไม่สามารถเห็นสินค้าของเราได้เขาไม่มีโอกาสรู้จักสินค้าของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมงบประมาณทางด้านการตลาดนะครับแล้วงบประมาณทางด้านการตลาดเนี่ยมันต้องมีอะไรยังไงบ้างนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับพื้นฐานก่อนเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเวลาเรามีสินค้าแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่ท่านต้องมีก็คือสื่อครับท่านต้องมีมีเดียนะครับคำว่ามีเดียหรือสื่อเนี่ยมันอาจต้องมีโปสตงโปสเตอร์ใช่ไหมสมัยก่อนคุณอาจต้องทำโปสเตอร์เพื่อไปแจกจ่ายอะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันโปสเตอร์มันอาจจะอยู่บนโลกออนไลน์ก็ได้ถูกปะนะครับคุณก็ต้องมีสื่อนะสื่อจะเป็นรูปภาพก็ดีนะครับเป็นคลิปวิดีโอยิ่งดีนะฮะต้องบอกว่ายิ่งดีนะท่านต้องมีคลิปวิดีโอในการที่นำเสนอสินค้าของท่านนะครับบอกวิธีใช้ต่างๆบลาบลาบลาว่ากันไปนะครับท่านต้องมีสื่อนะครับมีสื่อเสร็จแล้วท่านต้องทำอะไรครับสื่อเหล่านี้ครับท่านนำไปใช้ในการที่จะต้องทำ advertising หรือทำการโฆษณานะครับโฆษณาในช่องทางต่างๆคำว่าโฆษณาเนี่ยเราต้องจ่ายตังค์เลยนะผมต้องบอกนี่นะเราต้องจ่ายตังค์เลยนะซึ่งในแต่ละช่องทางไม่ว่าเป็นช่องทางออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับโฆษณาเช่นถ้าลักษณะของที่เป็นสื่อเดิมๆนะครับไปออกทีวีไหมนะครับอาจจะใหญ่จนเกินไปหรือไปออกวิทยุนะครับหรือเป็นประเภทรถแห่นะครับหรือจะเป็นเรื่องของป้ายโฆษณาต่างๆเห็นไหมมันต้องมีการโฆษณาแต่ยุคปัจจุบันครับมันเป็นเรื่องของโลกออนไลน์นะเพราะฉะนั้นท่านก็เอาไปในสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ Facebook TikTok Youtube นะบลาบลาบลาว่ากันไปนะครับ เอาไปลงในช่องทางเหล่านั้น ท่านก็ต้องลงโฆษณาด้วยนะต้องจ่ายตังค์ให้กับแพลตฟอร์มเหล่านั้นด้วยนะครับมันถึงจะทำให้คนเห็นมากขึ้น เพราะว่านะครับแต่ละช่องทางมันก็มีคนใช้เยอะขึ้นก็ต้องแข่งกันเนาะถ้าเราไม่จ่ายอะไรเลยเนี่ยโอกาสที่ สื่อเหล่านั้นนะครับช่องทางเหล่านั้นจะนำสื่อเราไปให้กลุ่มเป้าหมายเราเห็นเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะก็ต้องเตรียมงบประมาณเรื่องของโฆษณาด้วยนะครับนอกจากโฆษณาแล้วท่านก็ต้องเตรียมงบในการทำ พี อาร์ ต่างกันนะ การตลาด การโฆษณานะครับกับการทำ พี อาร์ ต่างกันนะครับ การทำการตลาดหรือการโฆษณาเนี่ยเหมือนกับการที่เราเนี่ยเดินออกไปจีบลูกค้า การทำ พี อาร์ คือทำให้เราเนี่ยเซ็กซี่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะมาจีบเราก็ต้องเตรียมงบประมาณเรื่องของการทำ พี อาร์ พี อาร์ เช่นนะครับคุณไปอยู่ในช่องทางอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นช่องทางหลักของคุณนะเช่นเถ้าแก่ใหม่นะครับผมทำรายการเกี่ยวกับพยาธุรกิจนะเหล่านี้คือธุรกิจก็จะมาทำให้ผมแนะนำธุรกิจเขาให้กับกลุ่มเป้าหมายของเขาเห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าการทำ พี อาร์ ท่านก็ต้องเตรียมงบประมาณเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นครับทำอะไรครับท่านอาจจะต้องไปแปะกับอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือคนดังๆนะครับดาว TikTok ดาว Facebook ดาว Reel อะไรต่างๆ ไอ จี ต่างๆเราก็ต้องไปจับมือเขาแล้วเราไปจับมือเขาเนี่ยเราใช้บริการเขาฟรีได้ไหมไม่ได้ มันก็ต้องมีการจ้างนะครับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของออนไลน์แล้วนะครับท่านอาจจะต้องทำในเรื่องของที่เป็น อีเวนต์นะออกอีเวนต์ไหมนะครับมีงาน แสดงสินค้าเราไปแสดงสินค้าไหมนะครับมีตลาดน้งตลาดนัดเราไปออกหรือเปล่านะครับมีกิจกรรมส่งเสริมการขายไหมนะครับกิจกรรมส่งเสริมการขายก็เป็นหนึ่งในช่องทางการตลาดหรือเป็นงบประมาณที่เราต้องเตรียมนะ เออนะครับคือถ้าเราไม่เตรียมเลยมันก็ไม่ได้เนาะเราต้องมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสามอะไรต่างๆว่ากันไปนะครับก็ต้องเตรียมงบเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นครับปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของตัว personal branding ถูกไหมเราเองก็ต้องทำเรื่องของตัว personal branding ของตัวเราเองนะมีการถ่ายพงถ่ายภาพถ่ายวิดีโอวิดีโอนะครับทำคลิปวิดีโอต่างๆเรื่องพวกนี้มันต้องทำนะครับคือถ้าไม่ทำเนี่ยธุรกิจมันก็ไปไม่ได้สินค้ามันก็ไปไม่ได้รถไม่ได้เติมน้ำมันมันก็ไม่เดินนะครับเพราะนะ เจ้าของธุรกิจ ท่านเองนะครับถ้าอยากจะทำให้สินค้าขายได้นะครับท่านต้องเตรียมงบประมาณทางด้านเรื่องของการตลาด แต่จะเตรียมเท่าไหร่อย่างอะไรยังไงเนี่ยก็คงต้องมาดูกันนะครับผมให้หลักการไปอย่างนี้แล้วกันนะครับองค์กรใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่ถามว่าเขาเตรียมงบประมาณทางด้านการตลาดยังไงนะครับก็จะมองในเรื่องของเป้าหมายก่อน เป้าหมายนะครับว่าปีนี้ยอดขายเขาจะได้ เท่าไหร่เขาอยากได้เท่าไหร่เปรียบเทียบง่ายๆครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเท่านี้ท่านอยู่กรุงเทพนะครับและท่านอยากจะไปเชียงใหม่ครับ ท่านคิดว่าท่านจะต้องเติมน้ำมันรถเนี่ยเท่าไหร่ เพื่อให้ไปถึงเชียงใหม่นั่นแหละเรื่องเดียวกัน ปีนี้ท่านอยากจะมียอดขายเท่าไหร่ ท่านก็ต้องมาดูครับว่าเพื่อให้ได้ยอดขายนั้นเนี่ยท่านต้องเตรียมงบประมาณด้านการตลาดไว้เท่าไหร่ท่านต้องเตรียมเงินเติมน้ำมันรถท่านเท่าไหร่ท่านต้องเตรียม งบโฆษณาเท่าไหร่เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้น ง่ายมากนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็เฮ้ยไม่มีเงิน ไม่ได้เตรียมตรงนี้ไว้ แต่เราอยากจะไป มันก็ไปไม่ได้บอกตรงเลยนะนะครับ เอาเข้าจริงๆมันมีวิธีไปได้นั้นนั่นคือเราก็ค่อยๆเดินไปถูกปะแต่ค่อยๆเดินถามว่ามันจะถึงเป้าหมายไหมนะครับ เราอาจจะหมดแรงหมดใจนะครับ แล้วก็ทอดทิ้งความฝันยอมแพ้ไปนะครับเพราะฉะนั้นครับ ถ้าท่านอยากจะทำธุรกิจ อยากจะให้เติบโตนะครับ ท่านต้องคิดให้รอบคอบ คิดให้รอบด้านนะครับ แล้วก็วางแผนเรื่องของการตลาดเอาไว้ด้วย เตรียมงบประมาณทางด้านการตลาดเอาไว้ด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย สินค้าที่เราผลิตมานะครับ มันก็กองเต็มสต็อกขายไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ และถ้าท่านอยากจะมีโอกาสนะในการที่จะดูว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับ เตรียมงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะลองทักมาพูดคุยกันนะครับ ผมเองก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ไปหาเงินเติมน้ำมันรถ ไปวางแผนเรื่องของการตลาด เตรียมงบประมาณทางด้านการตลาดของทุกท่านไว้นะครับ แล้วเจอกันครับ